ก้าก่อนนะครับ ก้ารถดำก็ต้องมาฉีก ฉีกแล้วก็ไปดำไปโยน ฉีกแล้วก็ไปโยน โยน
ฉีกฉีกฉีกยากไหมครับ
ไม่ยากเลย ง่ายง่าย
เม็ดไข่ไรเดี๋ยวแตกนะ
ง่ายจนเจ็บมือหมด
มันจะแตกวะนะป้าว่า
ระวังไข่นะ
เหยียบแตกเลยนะ
เดี๋ยวเหยียบไข่ ไม่ห่วงแล้วห่วงไข่อย่างเดียว
ก็ใช่ไง
ห่วงไข่เหรอ
แตกไง
แหมไม่ห่วงอย่างนี้ห่วงไข่
เอามาเชี่ยมา
ทีมงานฉีกก้านะครับ ใครอยากจะจ้างไปฉีกก้าเชิญได้เลยครับ ค่าแรงไม่แพง
เชี่ยเมาเดียวนี่
อย่าไปขายหน้านะ พวกเข็นเดี๋ยวก็ด่าโอ้ยชิบหายเนี่ยเหรอ
ทำไมอะ
เวรกรรมนี่
ไม่ง้อรถดำแล้วครับ
ทีมงานนี้บอกไม่ง้อรถดำ
อยากจะจ้างมาแล้ว ไอ้
เอาแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ เศรษฐกิจพอเพียง
ลองเลี้ยงมาเหล้าสักขวดเดียวเนี่ยมันไม่ได้ไม่ทำอะไรแล้ว เนี่ยเมาทั้งวัน
เพาะกล้าแล้วก็มานั่งฉีกฉีกฉีก
เอาเวลาว่างมาฉีกก้าแล้วก็โยนครับ
แล้วก็ไปโยนโยนโยน